สังขารุเปกขาญาณเห็นไหม เฉยอยู่ภายในนะ นี่เรียกว่าสังขารระงับไปความปรุงแต่งระงับไป ส่วนกิริยาอย่างไงมันก็ต้องได้รู้อยู่ ได้รับรู้ร้อนหนาวเป็นอะไรอย่างเหมือนเดิม นะแต่ภายในไม่เหมือนเดิม ไม่ส่งออกนอกสงบระงับ สิ้นแห่งอาสวะ สิ้นแห่งอารมณ์นั่นเอง มันจะไม่ไขว่คว้าหาอารมณ์ใดๆมาเสพอีก มันจะสงบหดเข้าไปเป็นอุเบกขาธรรมนะ เรียกว่าผู้สูญสิ้น แห่งความแสวงหา มีแค่นี้ ทีนี้ จิตตัวนี้ใจตัวนี้ก็จะรับรู้เฉยๆอยู่เรียกว่าพุทธะ มีอยู่แต่ตัวเราทุกคนเห็นไหม เราก็จะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา นะ มา ส่วนภายนอกโลกเนี่ยมันก็จะเป็นของมันอย่างนี้มีร้อนแห้วหนาวเย็นนะ มา หู มันก็ได้ยินเสียงตามปกติของมันถ้าหูไม่หนวก ตามันก็จะเห็นรูปตามปกติของมัน ฮะ จะไม่ผิดปกตินะ เมื่อก่อนผิดปกตินะถ้าเห็นแล้วไม่ชอบโอ้ยขี้เลอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไปซะแล้ว นะ เนี่ยรออย่างเงี้ยเห็นไหม สวย เห็นไหม มันจะตีความไปตามความ สัญญาอารมณ์ของมัน แต่ถ้าจิตใจระดับนี้สงบระงับจากสิ่งพวกนี้จากความปรุงแต่งแล้ว มองไม่ออกหรอก ดูแล้วเหมือนวุ่นวาย โลกนะวุ่นวายตลอดเวลาแหละแต่จิตใจไม่ได้วุ่นวายอีกเลย นะนี่แหละเป็นผู้สิ้นแห่งความ เรียกว่าอาสวะกิเลส